ได้เวลาตัดแว่นใหม่แล้วทุกคน อันเก่าถึงเวลาปลดประจำการแบบจริงจังแล้วนะนี้ได้ข่าวว่ามีร้านแว่นตามาเปิดใหม่อยู่ใจกลางตลาดบ้านโป่งเลยนะ
วัน
อย่ารอช้าต้องรีบไป เพราะเขามีโปรโมชั่นเด็ดๆแน่นอนกับร้านแว่นตามองเด้สาขาบ้านโป่งราชบุรี Impression ที่สัมผัสได้เลยคือพนักงานบริการดีมาก
First
เขาบอกว่ากรอบแว่นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ มีหลายทรงหลายแบบให้เลือกยี่ห้อดังๆ ก็มีพี่พนักงานก็ยังช่วยเลือกกรอบแว่นที่เหมาะกับรูปหน้าเราอีกด้วยจากนั้นก็มาตรวจวัดค่าสายตากับพี่พนักงานที่เชี่ยวชาญกันต่อแล้วที่ร้านแว่นตามองเด้เนี่ยก็ยังมีนักทัศนมาตรที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาสายตาอีกยังไม่พอทางร้านยังมีประกัน
แอม หลัง ด้วย
BVAX Warranty ถ้าใส่ไม่สบายตาสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้จนกว่าจะพอใจภายใน หนึ่ง ปีเลยนะใครไม่ใช่ลูกค้ามองเด้ก็สามารถไปใช้บริการล้างปรับดัดแว่นฟรีได้ทุกสาขาเลยนะ
ส่วน
ทั้งหมดนี้รวมอยู่ที่ร้านมองเด้ทุกสาขา แต่สาขาที่ฉันไปเนี่ยอยู่บ้านโป่งราชบุรีพิกัดร้านแว่นตามองเด้สาขาบ้านโป่งราชบุรี อยู่หน้าโรงหนังเก่าเฉลิมทองคำถ้าใครมีปัญหาสายตาหรืออยากตัดแว่น แนะนำเป็นอีกหนึ่งร้านเลยนะ ลองแวะมาใช้บริการแว่นตามองเด้ได้ค่ะ